สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลอุตรศักดิ์นะครับ นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีนะครับ หลักสูตรวิศวกรรมอุตสาหการครับ วันนี้ก็จะมาสอนเรื่องการเคลื่อนที่ในหนึ่งมิติ ก็การเคลื่อนที่ในหนึ่งมิตินะครับ มีด้วยกันอยู่3แบบนะครับ การเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงที่ในแนวราบนะครับ แล้วก็แบบที่2นะครับ กราฟความสัมพันธ์ของความเร็วและเวลา แล้วก็ความเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงที่ในแนวดิ่งและการตกอิสระนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนอยู่ประมาณ2เรื่องต้นๆนี้ก่อน ก็การเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงที่ในแนวราบนะครับ ก็จะมีการใช้เลือกสูตรอยู่4สูตรนะครับ ก็ผมขึ้นตารางไว้ให้ดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ S ก็คือการกระจัดนะครับ แล้วก็ตัว U คือความเร็วต้น S ก็การกระจัดหรือว่าระยะทางนั่นเองครับ แล้วก็ U ความเร็วต้น V จะเป็นความเร็วปลายนะครับ A คือความเร่งนะครับ T คือเวลา พิจารณาการเคลื่อนที่ของอนุภาคหรือวัตถุใน1มิติในแนวราบด้วยความเร็ว ความเร่งคงที่อนุภาคเคลื่อนที่เฉพาะแนวแกน x ที่เวลา t เท่ากับ0ให้ความเร็วเริ่มต้นเป็น u และความเร็วสุดท้ายเป็น v เมื่อเวลาผ่านไป t เท่ากับ t จะได้สมการของการเคลื่อนที่ทั้ง4เป็น4สมการ แสดงความสัมพันธ์ของตัวแปร ในการพิจารณาเครื่องหมายเนื่องจาก ux และ vx เป็นปริมาณเวกเตอร์ เรามักให้ถ้ามีทิศทางในการเคลื่อนที่ไปทางขวามือจะมีค่าเป็นบวก แต่ถ้าไปทิศตรงข้ามหรือเคลื่อนที่ไปทางซ้ายมือนะครับ จะเป็นค่าเป็นลบ ถ้าไม่ได้มีการระบุทิศทางถ้า ux และ vx มีทิศทางไปทางเดียวกัน กับการเคลื่อนที่ครั้งแรก จะให้มีค่าเป็นบวก ถ้าทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ครั้งแรกก็จะให้มีค่าเป็นลบนะครับ ครับมาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับ รถยนต์คันหนึ่งวิ่งมาด้วยความเร็ว 20 m/s นะครับ เจอแมวยืนขวางถนนห่างจากรถ 30 เมตร ถ้าคนขับเริ่มเบรกรถจนหยุดนิ่ง ให้ใช้เวลาทั้งหมด 4 วินาทีนะครับ รถยนต์จะชนแมวหรือไม่ ถ้าแมวไม่เคลื่อนที่ไปไหน ก็จากข้อมูลจากโจทย์ ที่โจทย์ให้มานะครับ ก็จะได้ตรง ux ก็คือความเร็วต้น แล้วก็ t เวลา แล้วก็ v ความเร็วปลายนะครับ ก็ ตรงนี้เราจะใช้สูตร เนื่องจากรถหยุดนิ่งที่เวลา4วินะครับ ต้องการทราบค่าของ s ก็คือ จะใช้สูตรแรกก็คือเราไม่มี s นะครับ ก็จะได้สูตรตามนี้นะครับ s เท่ากับ1/2ในวงเล็บ ux ลบ vx แล้วก็วงเล็บ t นะครับ ก็ แทนค่าออกมานะครับ ก็ ux ก็คือความเร็ว ตรงนี้ 20 ทับ ms แล้วก็ลบ0คือ v x ตรงนี้ครับ u ก็คือตรงนี้เท่ากับ20เอามาแทนค่าตรงนี้ แล้วก็ v มาแทนค่าตรงนี้ แล้วก็เอาเวลานะครับตัว t ตรงนี้มาแทนค่าตรงนี้นะครับ ก็จะได้อยู่ที่ s เท่ากับ40 เมตร ก็น่าจะได้คำตอบกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นรถยนต์จะชนแมวเพราะระยะเบรกมีค่ามากกว่าระยะห่างระหว่างแมวกับรถยนต์ครับ เพราะฉะนั้นแมวโดนรถชนตายนะครับ ก็ กราฟความสัมพันธ์ของความเร็วและเวลา เราสามารถหาค่าความเร่งในช่วงเวลาใดๆ ได้จากค่าความชัน และหาการกระจัดของการเคลื่อนที่ ได้จากพื้นที่ใต้กราฟของกราฟความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วและเวลา ในวงเล็บนะครับ พื้นที่ ใต้กราฟในส่วนเหนือแกนของตัวแปร เวลาแกน x จะมีค่าเป็นบวก ส่วนพื้นที่ที่อยู่ใต้แกนของตัวแปรเวลาจนถึงเส้นกราฟ จะมีค่าการกระจัดเป็นลบนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะครับ วัตถุหนึ่ง เคลื่อนที่ ในแนวเส้นตรงได้กราฟความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วกับเวลานะครับ จงหาความเฉลี่ยในช่วงเวลาที่0ถึง4 4ถึง8 8ถึง10นะครับ ก็คือช่วงนี้0ถึง4 4ถึง8แล้วก็8ถึง10นะครับ แล้วก็การกระจัดทั้งหมดในการเคลื่อนที่ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ หากันยังไง ก็ความเร่งเฉลี่ยในช่วง วินาทีที่0ถึง4แล้วก็4ถึง8แล้วก็8ถึง10นะครับ มาดูที่0ถึง4ก่อนนะครับ ก็0ถึง4ก็คือตรงนี้12ก็คือ12เอามาแทนค่าตรงนี้ครับ แล้วก็0มาแทนค่าตรงนี้ ก็ข้างล่างก็จะเป็นเวลานะครับ ก็4 0ถึง4ลบกัน ก็จะได้เท่ากับ3ทับ m ทับ m ทับ s กำลัง2 ความเร็วเร่งเฉลี่ยในช่วง เวลาที่4วิถึง8วินะครับ ก็จะได้ตามนี้ครับ12ไปหา12แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่8ลบ4ก็จะได้เท่ากับ0นะครับ ความเร็วเร่งเฉลี่ย ในช่วงที่8ถึง10นะครับก็จะคล้ายๆตรงนี้นะครับแต่ผม ลืมใส่มาให้นะครับในสไลด์ ก็จะได้ตามนี้ครับ ก็ คือข้างบนเป็น4ลบ12ก็คือตรงนี้4ลบ12ก็คือตรงนี้ จากตรงนี้ลบ12ใช่ครับจากตรงนี้แล้วก็เวลาก็คือ10วิลบ8ก็จะเท่ากับลบ4ก็คือ ตรงเนี้ยจะเป็นขีดกั้นเข้าใจไหมครับข้างล่างจะเป็นตัวหารข้างบนจะเป็นตัวโดนหารนะครับ ก็ หารกันจะได้ที่ลบ4นะครับ การกระจัดทั้งหมดในการเคลื่อนที่นะครับ ก็การกระจัดในช่วงที่ t เท่ากับ0เท่ากับเวลาที่0วิถึง8วิในพื้นที่ใต้กราฟเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ เพราะฉะนั้นในใช้สมการในการหาพื้นที่สามเหลี่ยมก็คือ1/2คูณ ผลบวกของด้านคู่ขนาน x สูงนะครับ ก็ไอ้ตัวนี้ขึ้นมาอีกแล้วเฉลยได้นี่ x เท่ากับ1/2แล้วก็ในวงเล็บ4บวก8แล้วก็วงเล็บ12ก็แทนค่าด้วย ตั้งแต่1/2นะครับ1/2แล้วก็ที่ รวมที่การกระจัดก็คือตั้งแต่0ใช่ไหมครับ ที่มันมีในเส้นกราฟครับก็เริ่มที่4ก็นำมาใส่ตรงนี้ครับแล้วก็8มาใส่ตรงนี้ แล้วก็วงเล็บ ก็คือเวลาทั้งหมดคือ12วินะครับแล้วก็ เอามาคิดคำนวณนะครับ ต่อไปเป็นการกระจัดในช่วง ที่ เวลา8วิถึง10วินะครับ พื้นที่ใต้กราฟ ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเช่นกันครับฉะนั้นจะได้นะครับ ตามที่ผมขึ้นสไลด์ไว้ให้นะครับ ก็1/2แทนค่าด้วย4ตรงนี้นะครับบวกด้วย12ตรงนี้แล้วก็มันแค่เวลาแค่2วินะครับ ก็ ใส่ตรงนี้ไป2วิ ก็จะได้16เมตร16เมตรนะครับ ก็เพราะฉะนั้นการกระจัดทั้งหมดของการเคลื่อนที่ ของวัตถุนี้ก็จะเท่ากับ72บวก16นะครับเท่ากับ88เมตรนั่นเองครับ ก็มีอยู่2อย่างนะครับที่ผม พอจะสอนได้ อย่างกลับไปตอนแรกนะครับ ก็มีส่วนนี้ การเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงที่ในแนวราบ แล้วก็กราฟความสัมพันธ์ ความเร็วและเวลาครับ ก็ที่นำตัวอย่างมาก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนเห็น อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของเรื่องแรกแล้วครับ ก็เป็นข้อสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ เลย ครับตัวอย่างนะครับจาก รถคันหนึ่งเคลื่อนที่จากหยุดนิ่งไปด้วยความเร็วเร่งที่ 10 เป็นเวลา 14 วินาทีนะครับและแล้วเคลื่อนที่ต่อไปด้วยความเร็วคงที่อีก 10 วินาที จากนั้นจึงลดความเร็วลงด้วยความหน่วง 5 m ทับ s กำลังสองจนกระทั่งหยุดนิ่งจงหาระยะทางทั้งหมดที่รถเคลื่อนที่ไปได้ 2 เวลาทั้งหมดที่รถใช้ในการเคลื่อนที่นะครับ ก็แทนค่าไปก่อนครับ s 1นี่ก็ s 2นี่ก็ s 3 v 1เท่ากับ u 2 v 2เท่ากับ u 3ก็คือในเส้นตรงนี้นะครับ ก็จะมีระยะทางเท่ากันครับ แต่เวลาไม่ตรงกันนะครับ ก็ระดับแรกหา ระยะทางของ S1 ก่อนนะครับ ก็ ut ตรงนี้นะครับ เราเป็นศูนย์นะครับ เราตัดเป็นศูนย์ได้เลย ตรงนี้ครับ มันเป็นศูนย์ใช่ไหมครับ เราก็ตัดเป็นศูนย์เลย ก็บวกด้วย1ส่วน2 at ใช้สูตรนี้นะครับ แล้วก็แทนค่าไปครับ1ส่วน2ก็ที่14วินาทีนะครับ ใช้10 10ก็คือตัว a นะครับ ax ตรงนี้นะครับ10แล้วก็ตรงนี้ตัดกำลัง2ไปก็เหลือ5คูณด้วย14กำลัง2ก็จะได้ค่าตามนี้นะครับ แล้วก็จะได้ระยะทางที่เคลื่อนที่ไปได้ของ S1 ต่อไปเรามาดูว่าในเวลา1วินะครับ ใน S1 เคลื่อนที่ไปเท่าไหร่ใน1วินะครับ สักครู่ครับไลน์แมนโทรมาครับก็ บวก0ไปบวก10แล้วก็ใช้เวลา1วิก็ แทนค่าไป หารด้วย มันหาด้วยการ ใช้ อ0ก็คือ u 1บวก at ใช้สูตรนี้นะครับ ก็ระยะทางก็คืออันนี้มันคือการหาความเร่งครับผมพูดผิดครับโทษทีครับ ก็คือการหาความเร่งนะครับต่อ1วินาทีนะครับ ก็จะได้ ค่ามาเป็น ความเร่งที่140นะครับ นี่เราก็เลย หา S2 ได้อย่างง่ายเลยครับ S2 ใช้เวลาแค่10วินาทีใช้เวลา10วินาทีเราก็ใช้ความเร่งที่140มาคูณ10ก็จะได้ 1,400 เมตรนะครับ ต่อไป S3 ทีนี้ S3 นะครับ ก็จะยากขึ้นมาหน่อย ต้องเปลี่ยนมาใช้สูตรนี้นะครับ ผมก็ ไปค้นคว้ามาก็ ไม่รู้เพราะอะไรถึงต้องใช้สูตรนี้นะครับ ผมก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ ก็ตามสูตรครับ U บวก 2 AS เท่ากับ 140 นะครับ U 2 ก็คือตัวที่เราหามาได้นะครับ ก็บวกด้วย 2 ลบพอ 2 มาจากตรงนี้นะครับ 2 แล้วก็ลบ 5 จาก A ของเรานะครับ ก็จะเท่ากับ 19,600 นะครับ ลบ 10 วินาทีนะครับ แต่เป็นวินาทีเราต้องเอามาหารนะครับ ก็ ตัดกันไปนะครับ ก็เหลือ 1,960 นะครับ ก็ตอนนี้เราก็หาระยะทางทั้งหมดที่รถเคลื่อนที่ไปได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ระยะทางทั้งหมดที่รถเคลื่อนที่ไปได้นะครับ ก็จะเท่ากับ 980 บวกกับ 1,400 บวกกับ 1,960 เท่ากับ 4,340 นะครับ 4,340 เมตรนะครับ ขออภัยที่ไม่ได้ใส่ หน่วยข้างหลังไว้นะครับ ก็วันนี้ก็หมดเวลาของผมนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ